โบ๊ท Dreamer 09โบ๊ทกิติพงษ์พงษ์พันธ์ครับ
ก๊อฟนะครับ Dreamer 06 ครับสรวิทย์รัศมีจำใสครับ
นิวนะครับ Dreamer 07 นะครับผมฝากเป็นกำลังใจและเชียร์ด้วยนะครับ
ไปต้องท้าก่อนเงินใช้เด้อ
ใส่หนึ่งคนใส่
คนใสคนใส
เป็นคนกรุงเทพเหรอครับ
ฮะ
เน้นแต่ว่าฝึกเบาได้อ๋อไม่ใช่ครับล้อเล่นครับเป็นคนชัยภูมิครับ
สนุกเนาะ จะถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นอยู่แล้วครับตื่นเต้นตื่นเต้นต้องขอเล่าก่อนเลยครับ เพราะว่าเนื้อเพลงเขาบอกว่า one day miracle รู้ไหมครับว่าทุกอย่างที่เห็นอะภายในวันเดียวจริงๆนะครับสำหรับการจัด blocking ดูทุกคนเคลียร์ท่าเต้นทำทุกอย่างภายในวันเดียวจริงๆครับแล้วเรามีความรู้สึกว่า แต่ละคนพยายามที่อยากจะสร้างสรรค์ผลงาน หรือว่าสร้างสรรค์โชว์ออกมาให้ทุกคนแบบดู มากๆครับเราอยากจะให้เห็นแบบทุกคนร่วมเชียร์และร่วมแรงกำลังใจให้พวกเราด้วยใช่
ครับตอนเต้นนะครับโอ้โหก็คือแบบผมเต้นไม่เป็นเลย ก็ทำเต็มที่ให้มันได้กับเพื่อนอะให้มันแบบพร้อมเพื่อนมันได้มากที่สุดอะ
ใช่
เพราะว่าจริงๆเราเป็นสายโมเดลแล้วก็เราก็ชอบ actor ด้วยนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามแบบ หายใจเข้าลึกๆเพื่อให้มันเดินได้ดีที่สุด
สายการเต้นก็ <laughs> ไม่ได้เหมาะกับผมเท่าไหร่ครับเพราะว่าปกติผมก็จะเป็นสายโมเดลเดินแบบอันนี้อยู่แล้ว แต่ก็พยายามฝึกฝนอยู่ตลอด แล้วก็แบบพยายามแบบไม่ให้แบบพยายามเต้นไปกับเพื่อนให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ฝึกอยู่ตลอดใช่ครับ
สำหรับตัวผมเนาะจริง ๆ ผมก็
ไม่ได้สาย
ชอบการแสดงไม่ใช่สายเต้นเลย
ไม่ใช่สายเต้นเลย
ผมเลือก actor มาเลย แต่ว่าต้องบอกว่าก่อนอื่นผมเคยแบบเป็นร็อกเกอร์ ผมเคยทำวงร็อกมาก่อนตอนมัธยมก็เลยแบบมี basic พื้นฐานในการร้องเพลงอยู่นิดนึง แต่จริงๆก็ น่าจะได้ดูกันไปแล้วก็มีหนามานิดนึงเนาะ
ต่อให้หล่อแค่ไหนขยันแค่ไหน ไม่ได้โอกาสก็ เป็นไม่ได้
จริงๆผมก็รู้สึกว่า ผมก็ควรเป็นผู้ชนะ MVP เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรมันผ่านมาแล้ว แต่ว่าเราก็รู้สึกดีใจมาก
หน้างานเลยถ้าสายเต้นเนี่ย
ต้องยกให้พี่ก๊อฟเลย
ๆผมขอพูดก่อนคือวันแรก เจอพี่ก๊อฟเลยพี่ก๊อฟเป็นคนที่ entertain น้องๆดีมาก ต้องบอกว่าเป็น ถึงอายุไม่ใช่พี่ใหญ่ แต่ว่าเขาเป็นคนที่บุคลิกทุกอย่างดูเป็นพี่ใหญ่แล้วก็ช่วยเหลือทุกคน จริงๆต้องบอกว่าถ้าบอกว่าไม่ใช่คู่แข่งคงไม่ใช่เนาะทุกคนคือคู่แข่งผมมองทุกคนเป็นคู่แข่งหมด แต่ว่าเราเป็นคู่แข่งที่แฟร์แล้วก็ support
ช่วยกันช่วยกัน
ใช่
เพราะว่าทุกคนก็หวังเนาะแบบจะให้แบบรายการนี้ไปสู่จุดที่สูงเท่าที่พอจะเป็นไปได้ครับ ใช่ใช่
ช่วยเหลือ
คอยช่วยเหลือกัน
แล้วก็น่าจะได้ดูแล้วเนาะไอ้ part โมเดลอ่ะ
อ่ะใช่
ต้องบอกเลยว่าชนะเพราะคนนี้จริงๆครับ <laughs> คือเขาแบบเป็นคนแบบจัดแจงทุกอย่างแล้วเก่งมาก พี่ชายผมน่าจะทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ ห้ามบอกนะ ว่าผมแอบมาประกวด
สเปนเซอร์
คนนี้ตัวป่วนเลยตัวป่วน
เนี่ย
คน
เลย
ยูออีกแล้วนะ
นี้ประกวดอะไรอ่ะ
ยูอีกแล้วนะ
พี่คนนั้นน่ะคือตัวป่วน คนนั้นน่ะคือตัวป่วนตัวตึง
ใช่ใช่
ไม่รู้จะผุดผุดโผล่โผล่มาจากไหนบ้าง
ใช่ครับ
เขาคือเด็กฟ้องครูค่ะ
ใช่
คนนี้ขี้ฟ้องมากเลยครูค่ะ
ถูกต้องส่วนคนนี้คือเด็กหาว ไม่ยอมไปโรงเรียนเพราะขี้เบื่อ
ใช่เพราะว่าง่วง
ตื่นหรือยังคะลูก
ตื่นแล้วครับ